สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับ คลิปต่อไปเลยนะครับ คลิปเมื่อกี้ก็เกิน 10 นาทีไปนิดนึงนะครับ ประมาณ 30-40 วินะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ กำลังนำเสนอพระเครื่องวัตถุมงคลเพลินๆนะครับ ลืมดูเวลานะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวัตถุมงคลกันต่อเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็น เมื่อกี้ก็อันนี้เป็นหลวงตาบัวนะครับ ญาณสัมปันโนนะครับ นี่ได้รับมาจากวัดเลยนะครับ ท่านผู้ชม ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จของวัดจุมพลนะครับ ของวัดหลวงปู่วรพจน์วิธานนะครับ อำเภอแวงน้อยนะครับ วัดจุมพล อันนี้เป็นลูกศิษย์นะครับ ลูกศิษย์ท่านปลุกเสก เหรียญนี้นะครับ เหรียญรุ่นพุทโธนะโมแตกนะครับ รุ่นนี้นะครับ พุทโธนะโมแตกนะครับ พุทธคุณดีดีมากนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จนะครับ พระสมเด็จ อันนี้รุ่นนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่คำพันธ์นะครับ โฆสปัญโญ เป็นเหรียญของพระอาจารย์ เป็นพระอาจารย์ของพระอาจารย์สุริยันนะครับ โฆสปัญโญนะครับ เป็นพระสมเด็จปฐวีธาตุนะครับ เป็นเหรียญ เป็นพระสมเด็จปฐวีธาตุของหลวงพ่อพระอาจารย์คำพันธ์ โฆสปัญโญ เป็นอาจารย์ของพระอาจารย์สุริยันนะครับ โฆสปัญโญนะครับ ท่านใดก็อยากจะรู้ว่าพระสมเด็จปฐวีธาตุเป็นยังไงนะครับ ลองเข้าไปค้นหาใน Google ดูนะครับ ท่านจะรู้ว่ามีประวัติอะไรบ้าง อันนี้นะครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อทองมา ถาวโรนะครับ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณดีมากนะ เป็นเหรียญที่เซียนพระต่างๆ นิยมนะครับ หายากนะครับ เหรียญนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญที่ตกรุ่นนะครับ ตกเกรดนะ เพราะว่าเหรียญเขาบอกว่าเหรียญของหลวงพ่อทองมาส่วนมากก็จะเป็นเหรียญทองแดง เหรียญแบบอื่นจะไม่ค่อยมีนะครับ แต่อันนี้มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆ กับเนื้อ เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้า หรือเนื้อนิกเกิล ผสมนิกเกิลนะครับ หรือเขาเรียกว่าเนื้ออัลปาก้านะครับ แต่ผมดูน่าจะเป็นเหรียญแท้ เพราะดูลักษณะเหรียญแล้วเหรียญรูปลักษณะใกล้เคียงกับเหรียญแท้นะครับ ใหญ่ แต่ว่าน่าจะเป็นเหรียญชุบมานะครับ ชุบมา แต่ผมตรวจพุทธคุณแล้วพุทธคุณดีนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น เหรียญพระธาตุพนมนะครับเหรียญพระธาตุพนม ก็ผมไป พระธาตุพนมมานครพนมมาก็ไปสักการะและเช่าบูชามา ก็มีพุทธคุณดีนะครับมีพุทธคุณดีเหมือนกัน นะครับ ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปก็อันนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญ หลวงปู่อีนะครับ เอาไปแล้วนะครับ อันนี้ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นครูบาเที่ยงนะครับ ครูบาเที่ยงธรรมนะครับครูบาเที่ยงธรรม เป็นเหรียญที่หายากนะครับเหรียญนี้ผมก็ไปใส่กรอบมาไว้ ไปศึกษาดูนะครับเป็นเหรียญที่ หายากไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญของวัดละหารไร่นะครับ ไป สักการะ หลวงปู่ทิมอิสริโกที่จังหวัดระยองนะครับ ก็เลยเช่าบูชามา ตรวจสอบพุทธคุณแล้วดีมากนะพุทธคุณดี จึงใส่กรอบไม่ห้อยคอนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญ เม็ดแตงนะเม็ดแตง ผมก็ อันนี้เหรียญนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับ เหรียญของใครแต่ว่าตรวจพุทธคุณแล้วดีมาก น่าจะเป็นเหรียญของหลวงปู่ทิมนะครับ ไม่ใช่ น่าจะเป็น เหรียญ ไปเช่ามาที่วัดละหารไร่นะครับ ก็จำไม่ได้ น่าจะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิมนะครับ อันนี้เป็น เหรียญหลวงปู่คูณนะครับ หลวงพ่อคูณปี30นะครับ รุ่นโดดตึกนะครับ รุ่นโดดตึก อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวด นี่นะครับ อาจารย์ให้มา อันนี้นะครับเป็นเหรียญ มีคนให้ผมมานะผมก็ ตรวจพุทธคุณแล้วก็ถือว่าดีนะครับ ผมจึงเอามาแขวนนะครับ จะมี จารึกนะครับอยู่ตรง นี้นะครับ ตรงกลางเลยนะครับ ว่ารวยนะครับ ว่ารวยอยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับจุดตรงนี้นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไป อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์คอเอลปี15นะครับ ปี15เช็คแล้วนะครับ เป็น พิมพ์คอเอลปี15นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ อันนี้ก็พุทธคุณดีนะครับ พุทธคุณดี เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับ ขุนแผนพิมพ์เล็กนะครับ ขุนแผนพิมพ์เล็ก ลงไปเมื่อกี้นะครับ เช่าบูชามาหนึ่งเหรียญนะครับ มาใส่กรอบแขวนคอ อันนี้เป็นพระสังฆจายนะครับ พระสังฆจาย วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ของพระอาจารย์สุริยันนะครับ ต่อไป ถือว่าครบแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ นี่คือเหรียญที่ผมห้อยคอประจำนะครับ ห้อยคอประจำ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้แนะนำพระเก่าเป็นส่วนมากนะครับ ให้ทุกท่านได้ชม ก็ขอจบคลิปชุดนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ